นครศรีห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งวันนี้ทั้งสองทีมก็ต้องการแต้มเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะ
ครับเป็นนครศรีได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับเปิดทิ้งยาวขึ้นมาเลยครับเดชาเดชาโมมัดเปิดเข้ามาแล้วตกจังหวะนี้เอาบอลมาทะลักถึงอิโตยิงติดเซฟครับโอ้โห ปัญญวัฒน์เปลี่ยนฝั่งมาแล้วให้สั้นอย่างนี้ฮาริสันให้เขาตัดได้แล้วยิงโอ้ติดเซฟทางด้านของพุทธิพงษ์พรหมลีครับลูกนี้
ไม่ได้ครับจังหวะผิดพลาดกันเองครับแฮนสันไคออนเนี่ยไปแตะบอลหนีแล้วก็ไปยิงเดี่ยว
จะเผื่อไปอีกหน่อยครับอ้าวไม่เผื่อเลยครับโอ้โห จบครึ่งแรกในการลุ้นก่อกลุ่มเพย์ออฟ เกมเริ่มในครึ่งหลังครับพุทได้แล้วทะลุช่องขึ้นมามาคนเดียวครับเดชาโมมัดแตะแล้วยิงโอ้โหลุยดีอาร์สเปิดเข้ามาแล้วได้โหม่งครับอ้าวเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากเบนจามินบรูคเนอร์ครับโหม่งจังหวะนี้เข้าไปครับ ลูกนี้เนี่ยสะบัดศีรษะโหม่งเนี่ยเข้าเสาสองเลยครับแล้ว ต้องบอกว่านี่เป็นการเข้ากรอบครั้งแรกของนครศรีในเกมนี้แล้วได้ประตูจังหวะนี้ครับยังได้อยู่แล้ว ศิวกรอ้าว จะมาแจกเหลืองแต่ว่าลูกนี้เนี่ยก็อันตรายครับ แจก
ใบแดงเลยนะครับก่อนหน้านี้วันเฉลิมยิ่งยงก่อนที่จะไปดู
อ่า
วี อาร์ แล้วก็ย้อนกลับมาให้เป็นแค่ใบเหลืองแต่ก็เป็นใบเหลืองที่สองนะครับแล้วก็โดนใบแดงในเกมนั้น
โอ้โห แพร่เนี่ยจากจะเกือบโดน แต่ไม่เห็นภาพของแพร่นะว่าเช็คจังหวะไหนแต่ว่าของวันเฉลิมนี่แหละครับ เดินมาแล้วนี่น่าจะแคนเซิลเหลืองครับเรียบร้อยครับเปลี่ยนเป็นใบแดงถูกไล่จากสนามครับโอ้โห ศิวกรลองยิงไกลลูกนี้แล้วบอลตกอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โหพุ่งเข้าประตูไปเลยครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากศิว
ขาบอลพุ่งเข้าประตูไปเลยครับ อือหือเต็มข้อครับ
โอ้จังหวะจะรับบอลครับแพ้ แต่ว่าไม่ทันครับผู้ตัดสิน เป่าจบเก้าสิบนาทีนะครับ